ค้นพบ 4 อาหารที่ช่วยยืดอายุ และต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี ที่ไทยก็มีมากมายการรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมีบทบาทสำคัญในการปกป้องสุขภาพป้องกันโรค และช่วยให้อายุยืนยาวขึ้นโภชนาการมีบทบาทสำคัญในสุขภาพ และการมีอายุยืนยาวของทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออายุเพิ่มขึ้น และการทำงานของร่างกายค่อยๆ ลดลงการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการจึงจำเป็น ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขึ้นด้านล่างนี้ คืออาหารอุดมด้วยสารอาหาร 4 ชนิดที่ดีต่อสุขภาพอย่างยิ่ง และช่วยป้องกันโรคเรื้อรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4 อาหารที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อการอายุยืนยาว 1. ไข่ ไข่เป็นอาหารที่หาได้ง่าย แต่สามารถให้โปรตีนและสารอาหารมากมายเช่นวิตามิน A B D E K โอเมก้า 3 สังกะสีและโคลีน ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพ การวิจัยโดยมหาวิทยาลัยปักกิ่ง จีน แสดงให้เห็นว่าคนที่กินไข่ 4-7 ฟองต่อสัปดาห์มีระดับ ApoA1 ค่อนข้างสูง ซึ่งหมายความว่าการกินไข่จะช่วยเพิ่มระดับ HDL คอเลสเตอรอลที่ดี และลดระดับคอเลสเตอรอล LDL ที่ไม่ดี ในร่างกายจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเจ็บป่วย และเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมอง จึงช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองมีอายุยืนยาว โดยเฉพาะไข่แดงมีสารที่เรียกว่าโคลีนโคลีนเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อการพัฒนาสมองโคลีนจำเป็นสำหรับการสังเคราะห์สารสื่อประสาทในสมองอะเซติลโคลีน ซึ่งสามารถส่งเสริมการพัฒนาเซลล์สมองกระตุ้นการทำงานของสารสื่อประสาทในสมองปรับปรุงความเร็วในการส่งข้อมูล และเพิ่มความจำของสมอง 2. ปลาซาดีน การศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Frontiers in Nutrition ในปี 2023 พบว่าปลาซาดีนมีสารอาหารที่จำเป็นมากมาย เช่นโพแทสเซียม แมกนีเซียม เหล็กแคลเซียม และโอเมก้า 3 โอเมก้า 3 ในปลาซาดีนมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระได้ดีอาจช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และการทำงานของหลอดเลือดในขณะเดียวกันก็ช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจ เช่นความดันโลหิตสูง และคอเลสเตอรอลสูง นอกจากนี้กรดอะมิโนทอรีนแคลเซียม และแมกนีเซียมในปลาซาดีนยังช่วยปรับปรุงสุขภาพ กระดูกควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดลดไตรกลีเซอไรด์และรักษาความดันโลหิตให้คงที่ จึงช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน และโรคหัวใจการป้องกันโรคเรื้อรังตั้งแต่เนิ่นๆ เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ และเบาหวานมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพ และอายุยืนยาวของผู้สูงอายุ ปลาซาดีนเป็นปลายอดนิยมที่คนเวียดนามคุ้นเคย ในเวียดนามปลาซาดีนจับได้มากในกวางนิงแทงฮวาท้ายบิด และพื้นที่ใกล้แม่น้ำแดงดังนั้นผู้คนจึงสามารถเพิ่มปลาซาดีนในอาหารเพื่อช่วยป้องกันโรคได้ 3. มะเขือเทศ มะเขือเทศเป็นแหล่งไลโคปีนที่ดีเยี่ยม ซึ่งเป็นสารประกอบจากพืชต้านการอักเสบที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจ และอายุยืนยาว ไลโคปีนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระที่อาจทำลายเซลล์ และส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันของคุณ อาหารที่มีไลโคปีนสูง เช่นมะเขือเทศ สามารถลดความเสี่ยงของมะเร็งปอดมะเร็งกระเพาะอาหาร หรือมะเร็งต่อมลูกหมากได้การศึกษาบางชิ้น แสดงให้เห็นว่าไลโคปีนอาจช่วยป้องกันโรคในตับอ่อนลำไส้ใหญ่ คอหอยปากเต้านม และปากมดลูก มะเขือเทศยังเป็นหนึ่งในอาหารที่ผู้คนในเขตสีเขียวชื่นชอบ พื้นที่ที่มีผู้มีอายุยืนยาวมากในโลก 4. ถั่ว ถั่วทุกชนิดอุดมไปด้วยสารอาหารทั้งวิตามิน และแร่ธาตุเช่นทองแดงเหล็กแมกนีเซียมโพแทสเซียมกรดโฟลิกสังกะสี กรดอะมิโนที่จำเป็น ไลซีนยังมีโปรตีนและไฟเบอร์สูงอีกด้วย ไฟเบอร์ในถั่วช่วยให้แบคทีเรียในลำไส้แข็งแรงลดการอักเสบ และเสริมภูมิคุ้มกันอย่างไร ก็ตามมีเพียงไม่กี่คนที่รับประทานไฟเบอร์เพียงพอ นอกจากนี้ถั่วยังมีโปรตีนจากพืชจำนวนมาก ซึ่งดีต่อสุขภาพ เพราะมีสารอาหารมากกว่า และมีแคลอรี่น้อยกว่าโปรตีนจากสัตว์ การศึกษาแสดงให้เห็นว่าเส้นใยที่ละลายน้ำได้ในถั่วสามารถลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และช่วยป้องกันโรคเบาหวานประเภท 2 โดยการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ การศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าการกินถั่ว 4 ครั้งต่อสัปดาห์สามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจได้ 22% การศึกษาอื่น แสดงให้เห็นว่าการกินถั่วประมาณ 20 กรัมต่อวันสามารถยืดอายุไขได้ประมาณ 8 ปี ถั่วแต่ละประเภทมีส่วนประกอบทางโภชนาการที่โดดเด่นมากมาย ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำให้ผู้คนรับประทานถั่วหลากหลายชนิด เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากอาหารนี้ คำแนะนำสำหรับผู้หญิงวัยกลางคนอย่าประหยัดกินอาหาร 5 ชนิดนี้ให้มากขึ้นร่างกายจะเบา อ่อนเยาว์ ผู้หญิงวัยกลางคนจำเป็นต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน เมื่อคุณกินดีเท่านั้นคุณจะมีพลังงานเพียงพอ ที่จะเผชิญกับงานและชีวิต เมื่อคุณมีรูปร่างดีคุณจะดูสวย และอ่อนเยาว์มากขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ 1. ไก่ตัวร้าย ไก่เนื้อเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ได้รับการยอมรับอุดมไปด้วยกรดอะมิโนทุกชนิด ปริมาณกรดอะมิโนบางชนิดสูงกว่าไก่เนื้อทั่วไปอีกทั้งยังมีธาตุหลายชนิดเหมาะมากสำหรับการรับประทาน และเสริมโภชนาการในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว สูตรแนะนำ ซุปไก่ตุ๋นกับคอร์ดิเซปส์ ส่วนผสม ไก่เศษ1/2ตัวถั่งเช่า 10 กรัมแอปเปิลแดง 3 ผลเมล็ดโกจิเบอรี่ 8 เมล็ดขิง 2 แผ่นเกลือเพียงพอ ขั้นตอนที่ 1 หั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆ ล้างใส่ ในหม้อด้วยน้ำอุ่นใส่ ขิงต้มจนเดือดแล้วนำออกมาล้างแช่น้ำสะอาด 10 นาทีแล้วนำออกมาล้าง คำแนะนำสำหรับผู้หญิงวัยกลางคนอย่าประหยัดกินอาหาร 5 ชนิดนี้ให้มากขึ้นร่างกายจะเบาและอ่อนเยาว์ รูปที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ใส่ไก่แอปเปิลแดงโกจิเบอรี่ขิง และถั่งเช่าลงในหม้อเทน้ำร้อนในปริมาณที่พอเหมาะต้มบนไฟแรงจากนั้นลดไฟลง เพื่อเคี่ยวเป็นเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งจากนั้นให้คุณปรุงรสด้วยเกลือในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อลิ้มรสน้ำซุปตุ๋นมีรสหวานอร่อย และอร่อยเป็นพิเศษ 1. ไก่ตัวร้าย ไก่เนื้อเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ได้รับการยอมรับอุดมไปด้วยกรดอะมิโนทุกชนิด ปริมาณกรดอะมิโนบางชนิดสูงกว่าไก่เนื้อทั่วไปอีกทั้งยังมีธาตุหลายชนิดเหมาะมากสำหรับการรับประทาน และเสริมโภชนาการในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว สูตรแนะนำ ซุปไก่ตุ๋นกับคอร์ดิเซปส์ ส่วนผสม ไก่เศษ1/2ตัวถั่งเช่า 10 กรัมแอปเปิลแดง 3 ผลเมล็ดโกจิเบอรี่ 8 เมล็ดขิง 2 แผ่นเกลือเพียงพอ ขั้นตอนที่ 1 หั่นไก่เป็นชิ้นเล็กๆ ล้างใส่ ในหม้อด้วยน้ำอุ่นใส่ ขิงต้มจนเดือดแล้วนำออกมาล้างแช่น้ำสะอาด 10 นาทีแล้วนำออกมาล้าง 2. มันเทศสีม่วง มันเทศสีม่วงเป็นส่วนผสมอาหารที่ใครๆ ก็คุ้นเคยมันเทศสีม่วงแตกต่างจากมันเทศเผือกมันเทศ และมันฝรั่งตรงที่อุดมไปด้วยสารแอนโทไซยานิน ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่ง และมีฤทธิ์ในการกำจัดอนุมูลอิสระ สูตรแนะนำ มันม่วงและโจ๊กมันเทศ ส่วนผสม มันเทศสีม่วง 1 ลูกมันเทศ ครึ่งลูกข้าว 1 ชามเล็ก ขั้นตอนที่ 1 ปอกเปลือกและล้างมันเทศสีม่วงและมันเทศหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ขั้นตอนที่ 2 ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงในหม้อแล้ว เติมน้ำในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อปรุงหลังจากเดือดบนไฟแรงแล้ว ลดไฟลงเหลือไฟอ่อนแล้ว ปรุงต่ออีก 30 นาที หุงด้วยหม้อหุงข้าว หรือหม้ออัดแรงดันก็ได้ ซึ่งจะสะดวกกว่า 3. เห็ดหมี่ เห็ดหมี่เป็นที่รู้จักในนามรังนกของคนจน เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีมากสำหรับผู้หญิงเห็ดหิมะ มีสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่สำคัญ และมีกรดอะมิโนหลากหลายชนิด ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการสูงกินเห็ดหิมะ ในวันที่แห้งเพื่อเติมน้ำและลดผิวแห้ง สูตรแนะนำ โกจิเบอรี่และชาเห็ดหมี่ ส่วนผสม เห็ดหมี่ครึ่งลูกแอปเปิลแดง 3 ผลเมล็ดโกจิเบอรี่ 8 ผลน้ำตาลทรายในปริมาณที่เหมาะสม ขั้นตอนที่ 1 แช่เห็ดหิมะในน้ำเย็นจากนั้นเอา ขาเหลืองออกล้างน้ำแล้วฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ขั้นตอนที่ 2 ใส่เห็ดขาวและแอปเปิลแดงลงในหม้อเติมน้ำร้อนในปริมาณที่เหมาะสม และปรุงด้วยไฟแรงเป็นเวลา 10 นาที ระหว่างปรุงอาหารให้คนเป็นครั้งคราวจากนั้นลดไฟลงเป็นไฟอ่อน และปรุงเป็นเวลา 1 ชั่วโมงจากนั้นจึงปิดเตาสุดท้ายใส่โกจิเบอรี่ และน้ำตาลกรวดคนจนละลาย 5 นาทีก่อนเสิร์ฟ 4. ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองเรียกว่าเนื้อพืชอุดมไปด้วยสารไอโซฟลาโวน หรือที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนจากถั่วเหลืองมีโครงสร้างคล้ายกับเอสโตรเจน และสามารถมีบทบาทคล้ายกับเอสโตรเจน ซึ่งดีต่อผู้หญิงโดยเฉพาะ สูตรแนะนำ หมูตุ๋นถั่วเหลือง ส่วนผสม ขาหมู1ตัว ถั่วเหลือง1กำมือเล็ก ต้นหอม1หัว ขิง2ชิ้น เกลือในปริมาณปานกลาง ขั้นตอนที่ 1 สับตีนเป็ดหมูเป็นชิ้นเล็กๆใส่ ในหม้อที่มีน้ำอุ่นใส่ ขิงลงไปลวกจนเดือดแล้วนำออกมาล้าง และแช่ถั่วเหลืองในน้ำเป็นเวลา2ชั่วโมงล้างหัวหอมสีเขียวหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วพักไว้ ขั้นตอนที่ 2 ใส่ตีนเป็ดลวกและถั่วเหลืองลงในหม้อเติมน้ำร้อนในปริมาณที่เหมาะสมแล้ว ปรุงด้วยไฟแรงเป็นเวลา10นาที จากนั้นลดไฟลง และเคี่ยวต่อเป็นเวลา1ชั่วโมงเติมเกลือตามชอบแล้วปิดเตานำจานใส่ชามโรยต้นหอมสับเพื่อให้กลิ่นหอม 5. ลำไย ลำไยเป็นยาชูกำลังอันทรงคุณค่ามาตั้งแต่สมัยโบราณเมื่ออากาศหนาวให้ต้มชาลำไยสักถ้วยแล้ว ดื่มมันสามารถอบอุ่นร่างกายของคุณได้อย่างแท้จริง ตั้งแต่ปลายลิ้นไปจนถึงท้อง สูตรแนะนำชาลำไยแอปเปิลแดง ส่วนผสมในการเตรียม ลำไย1กำมือเล็ก แอปเปิลแดง3ลูก น้ำตาลทรายแดงปริมาณปานกลาง ขั้นตอนที่ 1 ปอกลำไยนำเนื้อแห้งใส่ในหม้อพร้อมแอปเปิลแดงที่ล้างแล้ว จากนั้นเติมน้ำในปริมาณที่เหมาะสมแล้วเริ่มปรุงอาหาร ขั้นตอนที่ 2 หลังจากเดือดปรับไฟเป็นไฟอ่อนปรุงเป็นเวลา 30 นาที จากนั้นเติมน้ำตาลทรายแดงในปริมาณที่เหมาะสมแล้วคนให้เข้ากันปรุงอาหารต่อไปอีก 5 นาที จากนั้นนำออกจากหม้อ จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ